อันนี้รอยที่เราเสริมรากนะคะทุกคน เสริมราก แต่มันช่วงหนึ่งเนาะ มัน เขาเรียกว่ามันแล้งมันขาดน้ำมันหักนะ มันก็ต่อยอดขึ้นมาใหม่นะ นี่รอยต่อของมัน นะคะ ไอ้ตัวนี้รอยตัวนี้ เนี่ยรอยตัวนี้ เห็นไหมคะทุเรียน มันจะมีปัญหาเล็กปัญหาน้อยอยู่นะทุกคน นี่มันฟื้นขึ้นมา เห็นไหมรอยฟื้นขึ้นมา แต่ตรงนี้มันหักเห็นไหม ทุกคน นี่มันหัก แต่มันก็เป็นยอดใหม่เนาะที่มันขึ้นมา นี่ค่ะ รอยมันหัก นี่ นี่ มันหักแต่ว่ามันก็ไม่ไม่เฉานะ เห็นไหมคะ มันมีปัญหา เรื่อยๆอยู่นะทุเรียนนี่เขาหักเองเนาะเขาหักเองเดี๋ยวน่าจะดู ดูใกล้ๆเนี่ย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะหักเขาก็ยัง ยังไปได้อยู่ ทำไมถึงให้ดูอย่างนี้เนาะ เราก็จะเปรียบเทียบว่า ไอ้ที่เราทาบวันก่อนเราโน้มมาทาบรากเขาเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็หักเราเอาเชือกฟางผูก หักแต่ตัวนี้เราทาบเสียบเข้าไปตรงนี้ เพื่อจะเสริมรากถ้าเกิดเขาเขาติดตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะตัดพวกนี้จะให้ตัวนี้มันเป็นรากไงคะทุกคน ทุเรียนที่เราปลูกตัวนี้ เนี่ย ก็เลยมองว่าตรงนั้นมันหักมันก็ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้เราก็ดูว่ามันหักนะ เออเราก็เสริมไว้ตรงนี้ ว่ามันจะติดไหมถ้าเกิดมันติดตรงนี้เราก็จะค่อยๆตัดตรงนี้ทุกคนค่ะ ก็จะเอาตัวนั้นไว้เป็นราก เราก็จะมีสองรากเนาะ เออประมาณนี้นะเราคิดว่า แต่ว่าปีนี้นะทุกคน แตกยอดเยอะมากเนาะ ที่เราตัดเนาะรอยแตก เราก็จะดึงออกนะ รอบช่วงหนึ่ง ช่วงลอยกระทงเราจะดึงยังดึงไม่ได้วันนี้เราจะดึงก็จะเอาออกนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเอาเก้าอี้ก่อนนะตอนนี้เราเอาเอาไม่ถึงมือมันยื่นไม่ถึงค่ะทุกคน ต้องไปหาเก้าอี้ แต่พวกนี้ เราก็ต้องเอาออกเนาะ พวกนี้อย่าให้มันมีค่ะ เมื่อมันมีเยอะมันก็กินปุ๋ย พวกนี้ มันมีเยอะมันก็ปีกินปุ๋ยแล้วต้นกิ่งมันไม่โต ปัญหานะคะทุกคนดึงออกเลย เราก็จะค่อยๆดึงค่อยๆเก็บออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุเรียนต้นนี้ ปีนี้ปีที่สามนะทุกคนเนาะ ปีที่สามแล้ว โอ้แต่ปีนี้งามนะเขาเพิ่งโต ทุเรียนต้นนี้มันมา จากที่เรา ได้สายพันธุ์ที่เขาโละแล้วอะเอามาปลูก เป็นหมอนทองค่ะทุกคน เป็นหมอนทองที่เราเอามาปลูกสวยมาก สวยจริงๆเลยนะ เออ แต่ช่วงหน้าแล้งไม่รู้จะเป็นยังไง เออ เพิ่งเห็นเพี้ย เพี้ยไก่แจ้ นี่เขาเพิ่งมี ก็ขยำทิ้งนะ ถ้าเขามีอย่างนี้เราเห็น เป็นไปได้ก็เด็ดใบของเขา อืม เดี๋ยวก็สวย เดี๋ยวก็เฉา ทุเรียนจะอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคน อย่าดีใจนะ เวลาปลูกทุเรียน อันนี้คืออัปเดตต้นทุเรียนต้นนี้ ที่เสียไอเขาเรียกเสริมรากเนาะ ว่าอีกสักเดือน ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเป็นอย่างไร วันนี้มาอัปเดต ไอ้ที่มันหักอยู่ตรงนี้ก็ดูแล้วว่าตรงนี้ไม่มีปัญหานะ เห็นรอยหักตรงนั้นแหละ รอยหักตรงนั้นว่ามันไม่มีปัญหา มันก็คงจะไม่ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปถัดไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน